นี่ช่วงนี้ก็คือมั่นใจมากนะคะ เวลาแบบ ยิ้มเอ่ยพูดเอ่ยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่า ฟันขาวขึ้นจริงทุกคนไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าทาลิปอะไรมันก็เหลือง <laughs> รู้สึกฟันเหลืองนะตอนนี้คือใส่ใจกับการแปรงฟันมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ฟันของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็ฟันก็จะอยู่กับเรา ไปอีกนานเลยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวไม่ได้มารีวิวเครื่องสำอางแต่หรือว่าสกินแคร์แต่อย่างใดนะคะแต่จะมาพูดถึงแปรงสีฟันที่มิวใช้อยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ใครที่คลิกเข้ามานะคะ ไม่คิดถึงมิวนะคะ ก็จะต้องมาอยากดูรีวิวแปรงสีฟันด้ามนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ว่ามิวใช้แล้วเป็นยังไงยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ แปรงสีฟันนะคะที่มิวพูดถึงนั่นก็คือ SPARKLE ionic นั่นเองนะคะทุกคนนะแปรงสีฟันที่มีประจุลบนั่นเองนะคะมากกว่าแปรงสีฟันปกติทั่วไปนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะเขาก็จะปล่อยอนุภาคลบนะคะออกมาตอนที่เราแปรงฟันนั่นเองนะคะ เพื่อจะดึงดูดคราบพลัคออกไปจากฟันของเราจากผิวฟันของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนนะหลักการง่ายๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะก็เขาก็จะช่วยลดของคราบพลัคนะคะ แล้วก็คราบหินปูนแล้วก็แบคทีเรียต่างๆ ที่เกาะอยู่บนผิวฟันของเรานั่นเองนะคะแพ็กเกจเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนนะ number one นะคะ best selling in Japan เลยนั่นเองนะทุกคนนะรุ่น ไอออนิก รุ่นนี้นั่นเองนะคะก็แตกต่างจากแปรงสีฟันธรรมดานะคะ ก็คือมากกว่าการแบบแค่แบบขยี้ขยี้ฟันทั่วไปก็คือเขาจะปล่อยไอออนลบมานั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะ โดยตรงนี้นั่นเองนะคะที่เขาจะปล่อยมานี่นี่นี่ เป็นแถบแม่เหล็กแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มีแบตเตอรี่อยู่นะคะ ถ้าขึ้นไฟสีแดงก็แสดงว่าเออมันยังขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนนะเขาก็จะ มาเป็นแปรงแบบนี้นะแต่ว่าเขาดีตรงที่ถอดเปลี่ยนหัวได้ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะแบบนี้เลยแล้วเวลาเราจะเปลี่ยนแปรงค่ะเราแค่ไปซื้อ refill หัวแปรงของเขามานั่นเองนะคะ ซึ่งหัวแปรงของเขาก็มีอยู่หลายขนาดด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะให้ดูหัวแปรงก่อนก็แล้วกันเนาะ มิวเลือกมานะคะ เป็นหัวแปรงที่ค่อนข้างเล็กเลยนั่นเองนะนี่ แล้วก็ขนแปรงเขาค่อนข้างเล็กอีกเช่นเดียวกันนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนะสามารถซอกซอนร่องปากร่องฟันของเราได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะทุกคนคือมิวเป็นคนที่ชอบหัวแปรงสีฟันที่อันเล็กๆมากนะเพราะว่ามันจะได้แบบซอกซอนเข้าถึงด้านในฟันกรามของเรานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้ดีอย่างหนึ่งคือขนแปรงเขาอะค่อนข้างนุ่มมากๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่ดัดฟันสามารถใช้ได้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับแปรงตัวนี้นะตรงด้ามมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน สามารถถอดเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็เป็นแถบเวลาใช้ก็คือแบบให้ให้มือเราเปียกแล้วก็โป้มาแบบสัมผัสกับ กับตัวด้ามตรงนี้แล้วก็สามารถแปรงได้ปกติเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนก็สามารถใช้งานง่ายนะ แล้วก็ตรงนี้ตรงหัวแปรงเขาจะมีความแบบโค้งเข้ามานิดนึงเพื่อรับกับฟันของเรานั่นเองนะคะเอาแบตตัวแดงๆเนี่ยนะคะ มีอายุการใช้งานเท่าไหร่คะพี่คะ มันราคาแบบหลักร้อยเนี่ยมันอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาอยู่ได้นานถึงสองปีเลยนั่นเองนะคะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการแบบเปลี่ยนหัวใหม่แค่เฉพาะด้านบนเท่านั้นนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ แล้วเขาก็มีให้เลือกหลายสีด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็แบบหวานๆนะเนาะ สีชมพู แปรงตัวนี้นะคะ เขานำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะคะ ผลิตจากญี่ปุ่นแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว ตอนที่มิ้วแปรงนะคะ มันก็ทำนิ้วให้เปียกก่อนใช่ไหม แล้วก็เทยาสีฟันลงบนนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แปรงตามปกติเลย ก็คือแปรงจากข้างล่างก่อนใช่ไหม ข้างล่าง แล้วก็ตรงขอบฟันข้างๆนี้นะทุกคน แล้วก็ข้างๆนี้ เออ แล้วค่อยๆไล่มาที่ที่หน้าแปรงนั่นเองนะคะ คือต้องสอนแปรงฟันอีกแล้วใช่ไหม เผื่อใครจะมาแบบเออแปรงฟันตามเรานะทุกคนนะ ก็ตามได้นะ เพราะว่ามิวก็เป็นอีกคนนึงที่รักในการแปรงฟันมากๆ คือต้องใช้เวลาในการแปรงฟันในประมาณแบบ เป็นเป็นห้านาทีเหมือนกันทุกคนนะ กว่าจะแบบแปรงฟันเสร็จนะทุกคนนะ ก็นี่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะ มันจะได้แบบซอกซอนเข้าไปที่ ผิวฟันของเราได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือถ้าโดนเหงือกไม่ได้ทำให้เหงือกอักเสบนะทุกคนก็ ช่วยให้แบบการไหลเวียนของเหงือกดียิ่งขึ้นมากกว่าแปรงสีฟันด้ามยี่ห้ออื่นด้วยนั่นเองนะคะก็แปรงวนๆแบบนี้ทุกคน วนแบบวนๆแบบนี้ก็ได้ วนๆขึ้นลงอย่างเงี้ย มันจะได้แบบคราบพลัคอะไรเงี้ยจะได้หลุดออกไปนี่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยทุกคนชอบละเลยนะ ตรงมุมฟันตรงเนี้ย เนี่ย ค่อยๆแปรงอย่างเงี้ยทุกคนจริงๆ ลองเน้นๆดูนะสำหรับมุมสองมุมตรงเนี้ยทุกคน ฟันบนฟันล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟันกรามนะ ฟันกราม ซอกซอน จริงๆมันซอกซอนมากเลยนะ เพราะว่าขน ตัวด้ามแปรงของเขานี่ค่อนข้างเล็กมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฟันกรามด้านบนอย่างเงี้ยก็จะแปรง กรามบนกรามล่างก็จะแปรงแบบเนี้ยทุกคน เพื่อให้ได้ฟันที่สะอาดมากที่สุดนั่นเองนะคะ แล้วก็มางัดข้างล่างก่อน ข้างๆข้างล่างอะฟันล่าง ถูแบบนี้แล้วค่อยงัดขึ้นงัดขึ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็แปรงจนแบบว่ารู้สึกว่าอ่ะมันสะอาดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ ไปล้างน้ำได้ตามปกติเลยนั่นเองนะคะ โดยที่แปรงตรงนี้ก็สามารถล้างน้ำได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันมันมีแบตน่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบไฟจะดูดไหม <laughs> หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะ สามารถใช้กับน้ำแล้วก็เปียกน้ำได้เลยนั่นเองนะคะ เวลาล้างแปรงนี่นะคะ ก็เอาน้ำล้างได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ถอดหัวแปรงแล้วก็ล้างเขาด้วยนะคะ ทุกคนนะ ล้างตรงด้ามนี้ด้วยนะ เพราะว่าแบบแบบยาสีฟันเขาจะไปเกาะอยู่ข้างในนะคะ แบบถ้าไม่ถอดออกมามันก็จะเสือมันไม่สะอาดนะทุกคนนะต้องแยกร่างนะคะ เวลาล้างแล้วก็ใช้งานเสร็จก็คือแยกร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตากไว้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะ เวลาใช้ก็คือเสียบเข้ามาแบบนี้นะคะ ได้เลย แปรงสีฟันได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังใช้งานมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาทำความสะอาดได้ค่อนข้างล้ำลึกนะคะ ทุกคนนะ ฟันเนี่ยมีความว่าสะอาดมากกว่าการใช้แปรงทั่วไป บางทีแปรงทั่วไปอันละสิบยี่สิบบาทเนี่ย อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าเข้าไม่ถึงซอกฟัน เพราะว่า หน้าแปรงเขาค่อนข้างใหญ่และบางอันขนเขาค่อนข้างแข็ง มันทำให้ไปบาดเหงือก แล้วก็ เหงือกเนี่ยอ่อนแอได้นั่นเองนะ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่เขาขนแปรงเล็ก แล้วก็ซอกซอนเข้าเหงือกของเราได้อะไรเงี้ย แล้วก็นุ่ม ขนแปรงเขานุ่มนะคะ แล้วก็ ทำให้เหมือนเรานวดเหงือกของเราไปด้วยอะไรเงี้ย ทำให้มันไหลเวียนที่เหงือกเราด้วยนั่นเองนะคุณทำให้เหงือกแข็งแรงนั่นเองนะคะก็ลองมาเยอะแล้วสำหรับแปรงสีฟันนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นอันละสิบยี่สิบนะคะ แล้วก็อันละครึ่งร้อย แล้วแล้วนี้ก็เป็นหลักร้อยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ ก็รู้สึกว่าเขาปล่อยประจุลบมา มันจะมีความรู้สึก ฝาดฝาดลิ้นไหมฝาดฝาดนิดนึงตอนแปรงอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันปล่อยประจุลบออกมาแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแปรงสะอาดกว่า แปรงอื่นๆทั่วไปนั่นเองนะคะ เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกนะเขาซอกซอนเข้าถึงฟันแล้วก็เหงือกของเราด้วยนั่นเองนะคะ แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราใช้แปรงไหนด้วยนะ มันขึ้นอยู่กับวิธีการแปรงของเราด้วยนะคะ ว่าใช้เวลาแปรงนานพอไหม เข้าซอกฟัน มากพอไหมอะไรอย่างนี้เองนะคะ ทุกคน ถ้าได้แปรงดีแล้วนะคะ เราก็สามารถแปรงสีฟันแล้วก็ ฟันเราก็จะใช้งานอยู่กับเราได้อีกนานๆเลยนั่นเองนะคะ ถ้าได้แปรงสีฟันดีตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ รวมไปถึงยาสีฟันด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวนี้แบบรีวิวคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะสำหรับยาสีฟันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงแยกคลิปกันไปเลยนะคะ แล้วคนที่เหมาะกับแปรงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นทุกคนเลยนะคะ แม้กระทั่งคนดัดฟันก็สามารถใช้ได้นะทุกคน คนที่ มีเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แบบใครก็ได้ทุกคนเลยนะคะ ที่ต้องการรักษาฟันให้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่มิวเลือกใช้จนถึงตอนนี้นั่นเองนะทุกคน แล้วก็สามเดือนก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาให้แบตมาสองปีอะไรเงี้ย ก็คือด้ามนี้ก็จะอยู่กับเราไปตลอดเลย มันก็ไม่ใช่นะทุกคนนะ เขามีแปรงหัวแปรงเฉพาะหัวแปรงเนี่ยขายแยกนะคะ ทุกคนนะ ก็ไปหาซื้อกันมาได้นั่นเองนะคะ ก็เลือกตามที่ ตามขนาดของช่องปากเราได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกคนที่อยากได้แปรงสีฟันที่มากกว่าแปรงสีฟันนะ ทุกคนก็ไปลองกันเลยนะคะสำหรับตัว SPARKLE ionic นั่นเองนะคะ ทุกคนรุ่นนี้จัดว่ามีความดีงามมากกว่าแปรงสีฟันทั่วไปนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นมิวให้แนะนำสำหรับผู้หญิงนะ ช่องปากแบบไม่ใหญ่มากก็จะเป็นหัวเล็กแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็มีด้ามใหญ่หัวขนาดใหญ่ก็มีนะสำหรับคนที่ปากใหญ่ฟันใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปเลือกหัวแปรงที่เหมาะกับช่องปากของเราได้เลยนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ทั้งหมดที่มิวมารีวิวนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพฟันที่แข็งแรงแล้วก็ฟันไม่ผุแล้วก็ไม่ต้องไปขูดหินปูนแบบเยอะมากๆเลยเนี่ยทุกคนนะ เพราะว่า ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดคราบพลัคแล้วก็หินปูนด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ฟันสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ฟันเขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทุกคน Milk Merrygirl ค่ะ ไปแหละ บ๊ายบาย